สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับวางแผนเทรดนะครับในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจนะครับวันนี้นะสำหรับราคาทองคำนะราคาทองคำเนี่ยนะครับก็มีการ sideway แล้วก็สวิงในกรอบนะครับตามที่เพื่อนๆเทรดเดอร์เห็นนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะภาพรวมในในส่วนของตัวแนวโน้มตอนนี้เนี่ยแนวโน้มมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับนะจากทั้งในมุมของตัวกราฟเทคนิคนะครับแล้วก็ปัจจัยข่าวที่มีเข้ามานะครับรวมถึงการ break out นะครับแล้วก็ throw back ลงมา test แนวนะครับบริเวณหนึ่งบริเวณ สองพันสี่สิบสอง นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นแผนในการเทรดของเราเนี่ยถ้ามองตอนนี้นะครับก็มองแผน buy นะฮะแล้วก็ทำกำไรที่ราคา high เดิมนะครับที่โซน สองพันหกสิบ สองพันหกสิบสอง นะครับตรงนี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ในมุมของตัวกราฟปัจจัยข่าวนะครับไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ volume ก็ค่อนข้างน้อยนะเนื่องจากว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดวันหนึ่งของอเมริกานะครับนะวันรำลึกถึงประธานอดีตประธานาธิบดีนะครับนะเพราะฉะนั้นแผนเทรดตอนนี้นะครับก็เราจะหาจังหวะย่อแล้วก็เข้า buy นะครับทำกำไรตามกรอบแนวต้านเดิมนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวรอ break out ก่อนนะครับนะให้ชัดเจนอย่างนี้ครับก็คือ break out แล้วก็ย่อ test อันนี้จะดีมากนะครับนะอาจจะยังไม่ buy ในตอนนี้นะครับเพื่อหนึ่งก็คือรอความชัดเจนนะครับถ้า break out ย่อ test ได้ก็ไปต่อนะครับนะแต่ถ้ายังไม่เบรกเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรอกันก่อนนะครับอาจจะหาจังหวะในการเทรดคู่เงินกันไปก่อนนะครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัวกราฟทองคำนะในส่วนของตัวคู่เงินในช่วงเช้านะครับก็จะมี เอ ยู เอ็น ยู นะฮะ เอ ยู เอ็น ยู นะครับนะนี่เลยนะครับในส่วนของตัว เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับตอนนี้ยังคงสวิงในกรอบนะครับมีแนวต้านที่โซน ศูนย์จุดหกเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้นะครับนะแล้วก็แนวแนวรับนะฮะซึ่งกราฟก็อยู่ที่โซนแนวรับนะครับตอนนี้ ศูนย์จุดหกหกเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวดูว่าหนึ่งก็คือตัวกราฟย่อ test ตรงนี้แล้วจะหลุดไหมถ้าไม่หลุดเดี๋ยวเราจะวางแผนเข้าซื้อกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะเน้นไปที่การเทรดคู่เงินเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าทองคำอาจจะไม่ค่อยวิ่งนะครับนะนะเป็นวันหยุดของอเมริกาด้วยนะครับนะอาจจะเทรดคู่เงินเป็นหลักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่เงิน เอ ยู นะครับส่วน เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะฮะตลาดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะ เอ ยู เอ็น ยู นะครับก็ test แนวรับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอ price action buy นิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราวางแผนเข้าซื้อนะตามแนวโน้มขึ้นไป นะครับแนวต้านนะครับของ New Zealand ยู เอส ดี นะครับจะมีแนวต้านที่โซน ศูนย์จุดหกสองเจ็ดห้าเจ็ด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านของเขานะครับเดี๋ยวเราวางแผนเข้า buy นะครับรอ price action buy ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับนะยังไม่มีสัญญาณ price action buy กลับตัวนะครับก็เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวคู่เงินในช่วงบ่ายครับ อี ยู จี ยู นะครับ อี ยู จี ยู ก็ sideway up นะครับนะ sideway up swing ในกรอบนี่เลยนะครับนะ สวิงในกรอบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับนะแนว buy สำหรับตัว อี ยู เนี่ยนะครับจะอยู่ที่โซน ศูนย์จุดเก้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เน้นไปที่การหาจังหวะย่อ buy ในกรอบเหมือนกันนะครับนะหลายๆคู่นะครับตอนนี้นะครับเน้นย่อ buy นะครับ ย่อ buy ในกรอบนะครับผม ตรงนี้เลย นะครับเน้นหาจังหวะย่อ buy นะครับ อี ยู เอ็น ยู เอ ยู นะครับพวกนี้เดี๋ยวรอ price action เหมือนกันครับแต่ว่า อี ยู เนี่ยมี price action buy เกิดขึ้นแล้วนะนะครับตอนนี้นะครับก็คือมีตัว bullish engulfing นะครับแล้วก็มี price action นะครับ doji เกิดขึ้นนะครับนะแล้วก็มี pin bar ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนะชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวเรารอความชัดเจนนะครับในช่วงบ่ายสำหรับตัว อี ยู นะครับส่วนช่วงเช้าก็อาจจะเทรดในส่วนของตัว เอ ยู กับ เอ็น ยู เป็นหลักแล้วก็ ยู เจ นะครับสำหรับตัวกราฟ ยู เอส ดี Japan ในตอนนี้นะฮะเบื้องต้นมีเรื่องของการ break trend เกิดขึ้น นะครับ ยู เจ นะครับนะก็มีเรื่องของการ break out นี่เลยนะครับแนวเส้นเทรนนะครับแล้วก็จะมีตัว price action sell ก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัว Shooting Star Doji นะครับบวกกับมี Bearish Engulfing นะครับเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับนะ อ่านะครับก่อนที่จะทิ้งตัวลงมานะครับตอนนี้นะครับ pullback ขึ้นมานะครับ test หนึ่งก็คือดูแนวต้านที่ หนึ่งสี่ห้าจุดสามหกเก้า ถ้าไม่หลุดวางแผน sell นะครับแต่ต้องรอให้ปิด price action sell กันก่อนนะครับตรงนี้นะครับสำหรับตัว ยู เอส ดี Japan นะครับ เน้นไปที่การหาจังหวะเด้งแล้วก็ sell นะครับแนว sell zone สำหรับ ยู เจ จะอยู่ที่โซน หนึ่งสี่ห้าจุดสามศูนย์ศูนย์ ถ้าไม่หลุดวางแผน sell ตามแนวโน้มลงไปนะครับแต่ถ้าหลุดก็ cut loss นะครับนะหลุดในที่นี้ก็คืออาจจะต้องเบรกเหนือราคา high ก่อนหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับ trade setup ที่เราจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็น ยู เจ นะครับ นี่เลยนะครับ sell limit ที่โซน หนึ่งสี่ห้าจุดสี่ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ stop loss ที่ หนึ่งสี่ห้าจุดหกห้าศูนย์ นะครับตรงนี้นะครับหรือจะรอยืนยันแนวโน้มจากตัว price action sell ก็ได้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับสำหรับคนที่จะเทรด ยู เจ ก็ แนะนำว่ารอความชัดเจนก่อนจะดีกว่านะครับนะวันนี้เพิ่งวันจันทร์ด้วยนะครับไม่อยากให้โดนลากกันตั้งแต่เช้านะครับนะทีนี้นะฮะในส่วนของตัวน้ำมันนะครับโอ้โหน้ำมันนี่นะครับเจ็บปวดใช่ไหม <laughs> สัปดาห์ที่แล้วนะครับนะฮะสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับนะมีเรื่องของการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับในกรอบ time frame สามสิบ นาทีนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าจะเทรดน้ำมันเนี่ยต้องรอเรื่องของความชัดเจนนะฮะทั้งในฝั่งของตัวกราฟเทคนิคนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปัจจัยข่าวด้วยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีสงครามเข้ามานะครับทำให้ในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ยแนวโน้มปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงนะครับนะอ่ามีสงครามเข้ามาเนี่ยน้ำมันทองคำนะฮะมักจะปรับตัวขึ้นนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นก็เบื้องต้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอความชัดเจนก่อนนะครับว่า ในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสสวิงในกรอบค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าเทรดก็อาจจะต้อง เอส แอล สั้นๆหน่อยนะครับสำหรับน้ำมันแนวในการเข้าซื้ออยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสามหนึ่ง นะครับดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับวางแผนเข้า buy นะฮะในกรอบนะครับผมวางแผนเข้า buy ตามกรอบนะครับนะแนว ที พี ก็ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับสำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับก็วางแผนนะครับย่อแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับควรมี passion buy เกิดขึ้นก่อนนะนะครับแล้วก็ค่อยวางแผนเข้า buy นะครับสำหรับคนที่จะเทรดน้ำมันนะครับหรือถ้าจะเทรด buy ตอนนี้ก็ เอส แอล นะฮะต่ำกว่า low นะครับที่โซน เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับนะตรงนี้สำหรับตัวกราฟราคาน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเทรดนะ ก็รอให้เข้าสู่ช่วงที่มี volume มากขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเช่นช่วงบ่ายนะครับหรือว่าช่วงเย็นก็จะ work กว่านะครับช่วงเช้าช่วงเช้าเทรดคู่เงินเอเชียเป็นหลักนะครับนะอ่ะทีนี้นะฮะในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับตอนนี้ปรับตัวลงนะครับนะแล้วก็ดอลลาร์นะครับก็ sideway นะครับนะ sideway down นะครับสวิงในกรอบลงมาตรงนี้นะครับนะก็พันธบัตรดอลลาร์เนี่ยนะฮะสวิงในกรอบปรับตัวลงนะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็โฟกัสนะฮะทองคำนะครับในเรื่องของการ หาจังหวะย่อแล้วก็ buy ตามนะครับนะ อ่ารอให้ความชัดเจนก่อนก็ได้นะครับนะเพื่อให้ให้ชัวร์ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนลากเอานะครับก็รอให้ breakout นะครับขึ้น test แล้วย่อนะครับแล้ว buy ตรงนี้ก็จะมีโอกาสนะฮะทำกำไรมากกว่านะครับนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดในช่วงเช้านะครับทางด้านของตัวสถานะค่าเงินตอนนี้นะฮะสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุด นะครับในตารางนะครับก็จะเป็น เอ ยู นะครับแล้วก็อ่อนค่าเนี่ยจะเป็นสวิสฟรังก์ Japan นิวซีแลนด์นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับ volume ยังไม่ได้มีมากรอความชัดเจนของกราฟเป็นหลักนะครับหรือว่าถ้าจะ buy ก็ เอส แอล ที่ สี่สิบห้า ก็พอ สั้นๆนะครับ ตรงนี้ นะครับนะแล้วก็ take profit นะครับที่ สองศูนย์ห้าห้า นะครับ สองศูนย์หกหนึ่ง นะครับนะตรงนี้นะครับผมอ่านะก็วางแผนเทรดตามกรอบนะครับสำหรับทองคำนะฮะวันนี้โฟกัสวิธีการเทรดและการเก็งกำไรสั้นๆไม่ถือยาวมากเกินไป <laughs> นะครับเพราะว่าเพิ่งวันจันทร์ด้วยนะครับนะ lot size พูดถึง lot size นิดนึง lot size เนี่ยให้อยู่ในกรอบที่เพื่อนๆตัดขาดทุนไม่เกิน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้นะครับนะเบาๆนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้อัปเดตแผนการเทรดในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนครับเจอกันช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ